เฮ้ยนายท่าน สภาพของท่านเมื่อกี้ทำข้าตกใจหมดเลยข้าคิดว่าท่านเอาบาดแผลของมิติที่แล้วกลับมาด้วย ที่นี่เป็นมิติของข้า ข้าไม่เป็นไรหรอก แต่เมื่อกี้มีเรื่องแปลกๆแวบเข้ามาในหัวของข้า อยู่ๆมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งโผล่มาในหัวของข้า ใช่แล้ว ชื่อเขาเหมือนกับชายหนุ่มในมิติแรก ชื่อเฟิงเจี๋ยเหมือนกัน เจ้าหมูเป็นเรื่องอะไรกัน เรื่องนี้เหรอ นายท่านเพราะว่าท่านผ่านมิติมากมายจนความทรงจำสับสนหรือเปล่า ดูท่าแล้วคงจะไปถามแล้วก็ไม่ได้คำตอบ ช่างเถอะ รอดูสถานการณ์กันไปก่อนก็แล้วกัน ไปหาหมอนั่นก่อน แต่แปลก ตอนมิติของเฟิงเจี๋ยภารกิจล้มเหลวรู้สึกกดดันมากเลย จำฝังใจเอาเถอะนายท่าน อย่าใส่ใจเรื่องเล็กๆพวกนี้เลย นายๆก็ออกมาจากมิติแล้วยังไงนายท่านก็พยายามคว้ารางวัลในมิติต่อไปให้ได้นะ เจ้าหมู เปิดมิติต่อไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เหรอ แต่นายท่าน นายท่านเพิ่งจะเจ็บปวดนะ พักก่อนดีไหม ไม่ต้อง ครั้งนี้ข้าต้องทำภารกิจให้ได้ ลุยต่อเลย อ๋อ ได้เลย หลิงซุยชิง หนีอีกสิ ต่อให้เจ้าหนีไปไกลแค่ไหน ก็ถูกข้าหาเจออยู่ดี เห็นสภาพที่ใกล้ตายของเจ้าแล้ว ก็เคยตั้งใจจะให้เจ้ามีชีวิตอยู่ รอความตายอีกสักสองสามวัน แต่ตอนนี้ <laughs> เจ้าตกต่ำกลายเป็นสาวใช้ชั้นต่ำก็อย่าโทษที่ข้าต้องฆ่าเจ้า เพื่อตัดรากค้อนโคน <laughs> เพิ่งมาถึงมิติก็ได้ยินเสียงแฝดร้องที่น่ารังเกียจซวยจริงๆ คิดรังแกข้าคนแบบนี้ หญ้าหน้าหลุมศพคงจะยาวถึงสามเมตรแล้ว อ้อย ดูว่าจะอีกกี่รอบ ท่าทางเอาคืนของนายท่านก็ยังน่ามองจริงๆ แน่นอนว่าข้าเป็นเทพสาวอายุสามพันปีเชียวนะ หืม ในระหว่างคิ้วดำ คิ้วดำค้ำใบหน้ามีพลังมืดปกคลุม เจ้าหมู ใบหน้าไร้แวว มีแต่ความซวย ดวงการกินีเยี่ยงนี้คือใคร เออท่านนั่นแหละ เป็นไปได้ยังไงเขาไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ นายท่านใจเย็นก่อน ฟังข้าอธิบายก่อนนะ มิตินี้เป็นโลกในยุคโบราณ ซึ่งมาอยู่นี่ นางเอกมิตินี้เป็นบุตรสาวของสั่งซูแคว้นอู่วี่ นางเป็นคนขี้อิจฉาริษยาฟุ้งเฟ้อ ใช้วิชาต้องห้ามแย่งดวงชะตาราชกูแห่งราชวงศ์นี้ไป ซือหมาอยู่นี่มีความก้าวหน้าเพราะว่าดวงชะตาจนในที่สุดก็ได้สมหวังอภิเษกสมรสเป็นชายาองค์ชายสามได้ปกปิดความผิดที่คิดจะทำร้ายราชครูนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนพระเอกมิตินี้ก็คือองค์ชายสาม สูจินเขาสังหารรัชทายาทเพื่อช่วงชิงตำแหน่งเมื่อแผนการสำเร็จก็ปล่อยข่าวเท็จว่ารัชทายาทเป็นคนโหดเหี้ยมไร้คุณธรรมจึงถูกผลักดันให้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ เมื่อโจจินได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ก็ได้แต่งตั้งซือหมาอยู่นี่เป็นฮองเฮาเรื่องราวความรักของพวกเขาก็ถูกลือกันในแง่ที่ดีงาม มีแต่เรื่องโกหกละสิไม่ว่า ดวงชะตานางเอกมิตินี้ขโมยของผู้อื่นมา ส่วนพระเอกก็ฆ่าพี่น้องเพื่อตัวเองจะได้ขึ้นครองราชย์ดีตรงไหนกัน ก็คนอื่นไม่รู้ความจริงนี่ว่าพวกเขาเป็นยังไงเอาละนายท่าน ไหนๆก็รู้เนื้อหาของมิติแล้ว ท่านลองทายดูสิว่าครั้งนี้วายร้ายคือใคร วายร้ายคือราชครูคนที่ถูกนางเอกขโมยดวงชะตาไป ถ้าเขาไม่เลวใครจะเลว ฮ่าฮิฮิ นายท่านเดาผิดแล้ววายร้ายเป็นคนอื่นต่างหากเพราะว่าราชครูที่โชคร้ายคนนั้น คือท่านเอง คิดไม่ถึงเลยสิว่าราชครูจะเป็นผู้หญิง ราชครูชื่อว่าลิงซุยชิงอาศัยอยู่ในหอดูดาวในวังตั้งแต่เกิดไม่เคยเจอคนนอกเพราะว่าเป็นคนซื่อไร้เดียงสาจึงถูกซื่อมาหยุนอีหลอกใช้และก็ขโมยดวงชะตามาได้สำเร็จ ลิงซุยชิงบาดเจ็บสาหัสและสูญเสียความทรงจำเพราะวิชาเปลี่ยนชะตาจนต้องตกต่ำไปเป็นสาวใช้ที่ชื่อว่า เซียวชิง ซือหมาหยุนอียังไม่สาแก่ใจคิดตัดรากถอนโคนนางเพื่อกำจัดภัยร้ายให้สิ้นซาก หลิงสุยชิงวิ่งหนีเตลิดจนไม่ดูทางแล้วก็บังเอิญวิ่งชนเข้ากับรัชทายาทที่บ้าคลั่งและโหดเหี้ยม จึงถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ราชครูที่ปกป้องบ้านเมืองต้องตายตั้งแต่อายุยังน้อยเลยเหรอ ก็ในช่วงเวลาที่นายท่านอยู่ตอนนี้ก็เป็นวันที่สามหลังจากที่หลิงสุยชิงถูกซื่อมาหยุนอีขโมยดวงชะตาไปความทุกข์ทรมานเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะไอ้เจ้าหมู ข้าไม่พอใจข้าขอตีเจ้าได้ไหม